สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม JayJarern อีกครั้งในรายการหอม มั้ยครับนะครับในเทปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อของจากต่างประเทศแล้วก็พวกภาษีค่าปรับข้อควรระวังอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ผมได้มานะครับต้องเรียกว่าบังเอิญมีเพื่อนๆนะครับมาถามเรื่องการสั่งน้ำหอม เอ็ม เอฟ เค จากเว็บต่างประเทศแล้วก็บ่นว่าเฮ้ยภาษีมันแพงมากเลยราคาที่ช็อปเป็นยังไงนะครับข้อแรกที่อยากจะแถมไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องน้ำหอม เอ็ม เอฟ เค ราคาในเว็บด้วยนะครับถ้าเราเข้าไปที่เว็บของ เอ็ม เอฟ เค เนี่ยแล้วเลือกให้เป็นประเทศไทยแล้วเวลาราคามันขึ้นมาเป็นเงินบาทเนี่ยนะครับต้องบอกว่าราคาของน้ำหอมที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับจะใกล้เคียงกับราคาที่ช็อปในเมืองไทยมากเลยต่างกันก็บวกลบไม่เกินประมาณพันบาทเท่านั้นเองดังนั้นสามารถจะเช็คราคาก่อนไปช็อปก็ได้นะครับด้วยการดูจากในเว็บไซต์ของ เอ็ม เอฟ เค แล้วก็ถ้าอยากจะเช็คแบบละเอียดก็ช็อป เอ็ม เอฟ เค ในเมืองไทยเนี่ยดูแลโดย Atelier de Prestige ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะ add ไลน์นะครับหรือติดต่อไปยัง Atelier de Prestige นะครับเพื่อจะสอบถามราคาของน้ำหอมแล้วก็เช็คว่าเอ๊ะมีของที่สาขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับน้ำหอมของ เอ็ม เอฟ เค ยังไงผมก็แนะนำเลยว่าในเมื่อมีร้านเอ่ออย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วเนี่ยซื้อจากช็อปในประเทศไทยอ่ะผมว่าดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็สะดวกไม่ปวดหัวด้วยเหตุผลที่อาจจะทำให้เราสนใจการสั่งของจากเว็บต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะมีตั้งแต่ราคาที่แตกต่างกันใช่ไหมครับที่เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกกว่าเยอะเลยนะอย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าจ่ายภาษีเสียภาษีนำเข้าอย่างถูกต้องเนี่ยราคามันก็จะใกล้เคียงกับที่เขาเอาเข้ามาขายดังนั้นข้อนี้ก็ขอตัดออกไปข้อที่สองเนี่ยอาจจะเป็นข้อที่จำเป็นเพราะว่าสินค้าบางอย่างบางรุ่นหรือว่าบางยี่ห้อเนี่ยยังไม่มีนำมาจำหน่ายในประเทศไทยก็ทำให้เราต้องไปสั่งจากต่างประเทศใช่ไหมครับ สำหรับสินค้าประเภทน้ำหอมนะครับถ้าถามว่าเอ๊ะมันมีภาษีจะโดนคิดอะไรเท่าไหร่บ้างสมมุติว่าตัวน้ำหอมราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับสมมุติว่าเราซื้อน้ำหอมอันนั้นเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยภาษีที่ต้องเสียอย่างน้อยเนี่ยจะมีสามอย่างครับหนึ่งก็คืออากรนำเข้านะครับซึ่งจะเสียในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้ำหอม หนึ่งหมื่น บาทก็จะโดนเข้าไป สามพัน บาทก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็เป็นราคาใหม่นะครับเสร็จแล้วก็ต้องบวกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นค่าภาษีสรรพสามิต ก็โดยคำนวณจากฐาน หนึ่งหมื่นสามพัน นะไม่ใช่หมื่นเดียวนะครับคูณไป แปดเปอร์เซ็นต์ บวกเข้าไปนะครับแล้วเป็นฐานใหม่แล้วก็ยังต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากฐานใหม่หลังบวกค่าสรรพสามิตแล้วดังนั้นจะเห็นว่าภาษีเนี่ยโดนสามเด้งเลยก็คือโดนอากรนำเข้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีสรรพสามิต แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาษี แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังมีภาษีจุกจิกอื่นๆเล็กๆน้อยๆอีกนิดๆหน่อยๆผมไม่ได้พูดถึงนะครับแต่นี่คือสามภาษีหลักที่ไม่พลาดโดนแน่ๆเห็นไหมครับว่าบวกไปบวกมาเนี่ยโดยตีโดยคร่าวๆเดี๋ยวผมรู้สึกว่าราคาก็จะเหมือนเพิ่มขึ้นมาประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ก็อาจจะเพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่นับว่าเวลาเราสั่งของจากต่างประเทศเนี่ยค่าส่งมันก็จะสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะตีเหมาอาจจะสัก ส สองพันห้าร้อย บาท สามพัน บาท อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะ นี่ยังต้องมาจ่ายค่าภาษีเพิ่ม ทีนี้เวลาเราสั่งของจากต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่เรื่องภาษีเนี่ยมันจะยังไม่ถูกพูดถึง แล้วมันจะมาพบเอาตอนอยู่เข้ามาในเมืองไทยแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยอ่ะ เอ๊ะ เวลาเขามาส่งที่บ้านเราเนี่ย เขาจะบอกว่าต้องเสียภาษีเพิ่มอะไรแบบนี้ผมเคยเจอในอดีตนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ผมพบว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว ก็คือพอสั่งน้ำหอมเข้ามาเนี่ย เจ้าหน้าที่ทางบริษัทขนส่งที่ International นะครับ เขาก็ติดต่อมาเลยว่าอันนี้จะต้องมีการทำเรื่องของการนำเข้าอย่างถูกต้อง สิ่งที่ผมต้องทำก็คือไปลงทะเบียนเป็นผู้นำเข้าสินค้าแบบบุคคลกับทางศุลกากร ซึ่งก็จะมีเว็บไซต์ของเขาอ่ะผมก็ไปลงทะเบียนอะไรเรียบร้อย แล้วก็ทำเรื่องทำเอกสารมอบหน้าให้กับบริษัทขนส่ง International ที่ดูแลการส่งให้ผมนะครับ ให้เขาไปจัดการเรื่องแทนไม่งั้นเราอาจจะต้องไปเคลียร์ <laughs> เรื่องการนำเข้าเอง ทีนี้ก็จะมีมาบอกเราครับว่ามีต้องเสียภาษีอะไรต่างๆเท่าไหร่เท่าไหร่ คำถามต่อไปก็คือใครจะเป็นคนจ่ายภาษีตรงนี้ ส่วนใหญ่ผมคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะเดาได้ไม่ยากว่าเรานี่แหละนะครับที่จะต้องเป็นคนจ่ายภาษีตรงนี้แล้วเสียเงินเพิ่ม แต่ผมจะบอกว่ามันก็มีบางกรณีเหมือนกันนะครับที่ทางผู้จำหน่ายหรือทางเจ้าของสินค้าเนี่ยถ้าเขาระบุเอาไว้ตอนที่เราสั่งซื้อว่าเขาจะเป็นคนรับผิดชอบภาษีและค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เกิดขึ้นเองเนี่ยภาษีตรงนี้ก็จะไปคิดที่ทางผู้ขายได้เช่นกัน อันนี้แล้วแต่เลยว่าเราซื้อสินค้ากับใคร แต่ก็เป็นกรณีที่ผมคิดว่าเจอน้อยมากเลยนะครับ และเรียกว่าถ้าเราซื้อจากพ่อค้าออนไลน์ทั่วไป เช่นเราสั่งของจาก eBay ที่เป็นรายย่อยธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็แทบจะฟันธงได้เลยว่าค่าภาษีตรงนี้ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเราคงต้องเป็นคนรับผิดชอบแน่นอนและนอกจากเรื่องนี้เนี่ยยังมีเรื่องที่ผมได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์ด้วยนะครับ ก็คือทางบริษัทขนส่งก็จะแจ้งให้ผมทราบว่ากติกาเขาเนี่ยคือการนำเข้าน้ำหอมจะต้องไม่เกิน สิบห้า ชิ้นที่มันต่างกันนะครับ ถ้าเราไปลองไปหาข้อมูลดูผมก็ไปเจอเขาจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของด่านอาหารและยาจริงๆมันมีเว็บไซต์ของทางการอยู่ แต่ว่ามันกดเข้าไปไม่ได้เว็บมันค้างนะครับ เท่าที่หาข้อมูลที่ยังพออ่านได้เนี่ยก็จะมีเจอว่า เอ่อเครื่องสำอางสำเร็จรูปที่พร้อมใช้ไม่เกินรายการละ สาม ชิ้น ก็คือห้ามนำเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งสิ้นครั้งละไม่เกิน สิบห้า ชิ้นด้วยนะครับ แล้วก็ต้องไม่เคยนำเข้ามาก่อนในระยะเวลา สาม เดือนนี้ เรียกว่าเป็นการป้องกันการที่เรานำเข้ามาเอ่อเพื่อขาย เพราะว่าการที่เขาอนุญาตให้เราซื้อเข้ามาเนี่ยจำนวนน้อยๆ เพื่อให้เราเอามาใช้ส่วนตัวไม่ได้ให้เอามาขาย ถ้าเราจะเอามาขายเราเป็นพ่อค้าจะต้องไปขึ้นทะเบียนเอ่อเป็นพ่อค้านำเข้าอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แบบนี้ และจะบอกว่ากรณีน้ำหอมเนี่ยวิธีนับของเขานะครับ สมมุติในกล่องนึงเนี่ยมันมีน้ำหอมอยู่สามตัวที่ต่างกัน เขาจะนับว่าสามชิ้นนะ เขาไม่ได้นับว่าหนึ่งกล่องคือหนึ่งชิ้นนะครับและแม้กระทั่งไวออลที่เป็นของแถมเขาก็นับว่าหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นเรียกว่า ถ้าใครจะสั่งน้ำหอมจากต่างประเทศเข้ามา ก็อย่าสั่งเยอะๆนะครับ ค่อยๆสั่งทีละน้อยดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้อย่าลืมนะครับว่าเกิน สิบห้า ชิ้นไม่ได้นะครับ แล้วยังมีเรื่องของค่าปรับในการที่เราสำแดงผิดประเภทอีกนะครับ เช่น สมมุติว่ากรณีผู้ค้าเป็นพ่อค้าออนไลน์ทั่วไปใน eBay เขาอาจจะหวังดี เขาอาจจะบอกว่าสินค้าที่เราซื้อเข้ามาสมมติเป็นน้ำหอม แต่เขาเขียนจำแนกมาว่าเป็นของแต่งบ้าน เป็นผ้าห่ม เป็นอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำหอมเนี่ย มันก็จะมีค่าปรับด้วยว่า เอ่อ เราแจ้งนำเข้าผิดประเภทเหมือนคล้ายๆเขาจะคิดว่าเราหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงภาษีของน้ำหอมไปจ่ายภาษีเรทที่อื่นถูกกว่าปรับสูงเหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ต้องระวังให้ดี ถ้าใครซื้อกับพ่อค้าออนไลน์ที่เป็นรายย่อยต้องกำชับกันดีๆเลยนะครับว่าระบุให้ชัดเจนว่าสินค้าคือน้ำหอม อย่าเขียนเป็นอย่างอื่น เพราะว่าเขาตรวจสอบเนี่ยนะครับเราจะต้องเป็นคนที่เสียค่าปรับแล้วก็เยอะอยู่เหมือนกัน การซื้อน้ำหอมจากต่างประเทศเข้าเมืองไทยเนี่ยก็มีประเด็นหลายอย่างมากมายเลยเห็นไหมครับ ที่เป็นกฎกติกาแล้วมันอาจจะยังมีมากกว่านี้ที่เรายังไม่รู้และผมยังไม่เคยประสบนะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่าเว็บไซต์ออนไลน์นะครับที่ขายของหลายๆเว็บโดยเฉพาะเว็บน้ำหอมต่างประเทศเนี่ย จะเขียนไว้เลยครับว่าไม่ส่งสินค้าเข้าประเทศไทย <laughs> คือบางทีเห็นแล้วตกใจว่าเอ้าทำไมล่ะ เราอยากจะซื้อทำไมไม่ขายเรา อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องกฎกติกาค่าใช้จ่ายอะไรที่ควบคุมได้ยาก แล้วก็ทำให้เขาเลยคิดว่าเอองั้นก็ไม่ส่งให้ประเทศไทยไปเลยแล้วกัน ก็อันนี้เดาๆนะครับว่าอาจจะเป็นเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่า และบริษัทขนส่งก็ได้แนะนำผมไว้ด้วยว่าในกรณีที่เราจะนำเข้าสินค้าอะไรแบบนี้มันจะมีบริษัทชิปปิ้งที่เขาเป็นมืออาชีพในเรื่องการนำเข้าสินค้านะครับในประเภทต่างๆ ลองไปหาอินเทอร์เน็ตไปปรึกษาดูก็อาจจะได้คำแนะนำอะไรดีๆทำให้เราทำอะไรถูกต้องได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องผิดพลาดแล้วก็มาลองผิดลองถูก แต่เวลาเลือกบริษัทชิปปิ้งก็ลองคุยหลายๆเจ้าดูนะครับ บางเจ้าก็อาจจะคิดค่าบริการแพง บางเจ้าก็อาจจะคิดย่อมเยา ดังนั้นเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับในวันนี้ผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสั่งของจากต่างประเทศเรื่องการคิดภาษี แล้วก็ข้อควรระวังสำหรับการซื้อน้ำหอมจากต่างประเทศ มาจากประสบการณ์ของผมที่ผมได้ทราบ และผมก็สนับสนุนมากเลยนะครับ ว่าถ้าน้ำหอมยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนเนี่ยเขามีขายในประเทศไทยแล้วอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับ อุดหนุนช็อปจะดีกว่านะครับ จะได้สบายใจไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องการนำเข้าน้ำหอม กฎกติกากฎหมายค่าปรับภาษีอะไรต่างๆ ด้วยตัวเองก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมถ้าสนใจติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง JayJarern แล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้ทราบเวลาที่ผมอัพคลิป และให้กำลังใจผมได้ง่ายๆครับ แค่กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ JayJarern ขอลากันไปก่อนแล้วพบกับผมได้ใหม่ในรายการหอม มั้ยครับในเทปหน้า สวัสดีครับ